สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเนยอีสานคาบข่าวสิมาบอกถึงประเด็นของคุณแม่แพรวพราวแสงทอง หลังจากที่มีเพจนาวินอ่าห้องแชงนะคะ ห้องแซงนะคะ เป็นคนเอามาโพสต์อ่ะเป็นคนอัดคลิปนะคะ ต้องขออนุญาตคลิปนะคะ จากทางเพจเพจนี้นะคะ มาเปิดพี่น้องเบิงเป็นโพสต์โพสต์นี้ค่ะ ทุกคนของคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ แต่ทำไมคอมเมนต์มากกว่า สามพัน คอมเมนต์ เกือบเกือบ สี่พัน คอมเมนต์โฟกัสผิดจุด อ่ะ เป็นยังขึ้นไปโฟกัสหลุดโฟกัสค่ะทุกคนสำหรับเรื่องเรื่องนี้ ต้องถามความก่อนว่าท่าเต้นท่านี้ของคุณแม่แพรวพราวแสงทองเป็นท่าเต้นที่ประจำตัวไปแล้ว เป็นท่าเต้นที่มีแทบทุกเพลง เป็นท่าที่ต้องมี ถ้าไม่มีไม่ใช่แพรวพราวแสงทอง บางคนก็ว่าเปลี่ยนได้แล้ว เปลี่ยนบ้างเถอะสำหรับท่าเต้นเนี่ยทำไมคือเต้นกางขาแหกขาคักแท้ เพิ่นก็เขาเอิ้นว่าเอกลักษณ์ค่ะพี่น้อง เฮาสิไปว่าให้เพิ่นบ่ได้ ผู้ใดมักก็มัก ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องมัก คนมักก็มี คนบ่มักก็มี เป็นเรื่องปกติ แต่ท่าเต้นท่าเนี่ย คุณแม่แพรวพราวก็มีมาตั้งแต่สมัยพู้นเดะพี่น้อง แต่โดนแล้ว แต่ก็บ่เคยมีไผมาว่าอิหยังเดะ เพิ่งมาว่าให้ตอนมีดราม่าหนักๆกับอดีตสามีนี่ล่ะ พอเฮ็ดอิหยังก็ผิด เต้นอิหยังก็ผิด เฮ็ดหยังก็ผิด จนฮอดซุมื้อนี้ก็ยังผิดอยู่นะคะ อ่า สำหรับอันนี้นะคะ เพิ่นก็เอามาโพสต์แล้วก็บอกว่าไปดูหมอลำแพรวพราวจนตีหนึ่งตีสองยังไม่อยากกลับบ้านเลย อ่า เป็นชุดของคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ ชุดชุดนี้ของคุณแม่แพรวพราวก็ถือว่าอลังการมากๆนะคะ ตกมาปีนี้ตกมาฤดูกาลนี้คุณแม่แพรวพราวนี่เฮ็ดถึงทำถึงอีหลีบ่ว่าสิเป็นชุดคอสตูมต่างๆนานาการแต่งหน้าแต่งตัวไม่มีใครมาดราม่าเรื่องชุดได้เลย แต่คนก็ไปโฟกัสหลายๆที่หลายๆจุดนะคะ ตกใจตอนแรกน่ะ ตอนแรกเห็นคอมเมนต์หลายๆก็โอ้ยคิดว่าโอ้ยคงจะเข้ามาชื่นชมไหมชื่นชมคุณแม่แพรวพราวไหมเพราะคุณแม่แพรวพราวเป็นหญิงแกร่งอ่าว่าตรงๆเลยเป็นหญิงแกร่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ แต่พอเข้าไปเบิ่งนะคะ คนกดไลค์มากกว่า สองหมื่น คอมเมนต์ สามพันเจ็ดร้อย ค่ะพี่น้อง ตกใจคอมเมนต์ที่มีคนกดไลค์มากที่สุดนะคะ บอกว่าพวกเจ้าเห็นคือข่อยบออ่า อืม ทุกคนไม่ไม่อ่านต่อ อ่านแค่นี้ก็พอ พวกเจ้าเห็นคือข่อยบออ่า บางคอมเมนต์ก็ว่าตรงตรงข้างล่างนะทำไมเป็นแบบนั้น หรือว่าตาข่อยบอดีนะคะ คอสตูมแก้ไขเป้ากางเกงด่วนนะคะ ดูไม่งามเลยนะคะ หมดราคาเห็นแล้ว คนงามๆเห็นท่าเต้นแล้วไปต่อไม่ไหวจริงๆ อืม เมื่อก่อนขึ้นเวทีกับอ่าอดีตสามี ยิ่งเต้นกว่านี้ไม่เห็นมีใครแซะ เขาเป็นวงหมอลำซิ่งจากพี่น้อง อันนี้คือคนที่ออกมาอธิบายนะคะ หมอลำซิ่งบางคนก็เต้นประมาณนี้แหละไม่แปลกหรอก แต่ช่วยเซฟตัวเองเรื่องการแต่งกายหน่อยนะคะ โดยเฉพาะตรงเป้ากางเกง พูดด้วยความเป็นห่วงและหวังดีนะคะ อย่าลืมว่าคุณมีลูกเป็นผู้หญิงที่กำลังจะโตกำลังเรียนรู้ ถ้าเลียนแบบจดจำสิ่งที่เห็นรอบๆตัวเขามันจะไม่ดีนะคะ โอ้โห คือบางคนว่ารับไม่ได้อ่ารับไม่ได้มากๆนะคะโชว์ขนาดนี้เลยเหรออ่ามันพอจะมีท่าอื่นไหมที่สวยกว่านี้ไพ่ว่ายังกระซางฉันชอบนะคะบางคนก็มักเลยพี่น้องขอแนะนำผ้าอนามัยนะคะแบบที่แบบปิดอ่าสำหรับการใส่ชุดแบบนี้การ safety ตัวเองที่มากกว่านี้นั่นเองนะคะเสื่อมทุเรศหมดราคาคือมีแต่คอมเมนต์แรงๆมากๆนะคะบ่โดนในพี่น้องคอมเมนต์บางมือบางคอมเมนต์กับไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบางคอมเมนต์ก็เมื่อวานที่ผ่านมาเออกางเกงเจ้าขาตีนู่นนั่นนี่ต้องให้เห็นของสงวนขนาดนี้เลยหรือการแสดงไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านเอายังไงคือประเด็นคือมันมีคนหลายประเด็นนะคะคนที่เขามาแนะนำดีๆก็มีคนที่เขามาแซะก็มีคนที่เขามาให้กำลังใจก็มีคนที่เขามาอธิบายก็มีคือกันนะเสียดายจริงๆเพิ่นว่าสิค่ะพี่น้องถ้าเต้นไม่โอเคนะคะคือสิมักคักเนอทานี่มักคักแนวนี่เออถ้าเต้นบ่คือจุดขายมักเต้นแต่ท่านี้แต่ดนๆอ่าพี่น้องถอดเถอะถ้าจะขนาดนี้แก้ไขด่วนเลยคือเยอะมากๆสำหรับคอมเมนต์บ่ได้เว้าเล่นนี่พี่น้องคือหลายอีหลีแล้วมันมีแต่คอมเมนต์ที่แบบคือเข้าไปอ่านคือตกใจแล้วคือเราขนาดไม่ใช่คุณแม่แพรวพราวนะยังตกใจว่าทำไมคนวิพากษ์วิจารณ์เราได้ขนาดนี้ถ้าพูดในมุมมองของสาวเนยเองสำหรับท่าเต้นท่านี้นะคะมันก็เป็นหลองอีหลีนั่นแหละแต่ว่ากางเกงอ่ะพี่น้องอ่ะเพื่อนอาจจะแบบด้วยความที่ท่าเต้นมันมีการทั้งแหว่งทั้งหุบไปหุบมามันก็ต้องเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงอยู่แล้วอยู่ที่ใครจะเสพยังไงแต่ถามว่าบางคนว่าแหล่ๆพี่น้องมันไม่ได้แหล่เลยพี่น้องมันอันนี้ไม่ได้ขอขางแต่ว่าเขาเรียกว่าเงาถ้าจะขนาดนี้ไม่มีใครกล้ามาเต้นหรอกแล้วมันไม่ใช่เนื้อจริงๆของคุณแม่แพรวพราวมันเป็นถุงน่องใส่ถุงน่องเรายังแหล่นี่ก็งึดอยู่เด้อันนี้บ่ได้ว่าเขาขางได้บ่ตรงๆตามมุมมองคันใส่ถุงน่อง safety ปานนี้แล้วยังแหล่ก็งึดอยู่เด้มันเป็นเงาระหว่างอันนั้นนะพี่น้องข้างล่างข้างล่างนั้นระหว่างขาเป็นเงาของขาหนีบซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติศิลปินหลายๆท่านที่แต่งตัวแบบนี้เงาแบบนี้แทบทุกคนอันนี้พูดตรงๆแต่ว่าในเรื่องของที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันแต่งตัวบางคนก็มาติเพื่อที่จะก่ออ่าให้คุณแม่แพรวพราวรับคำติชมนี้ไปพัฒนาไปแก้ไข costume ถ้าได้มาเห็นก็รับไปแก้ไขแล้วก็พัฒนาต่อไปในการ safety นะคะในการใส่อ่าแผ่นอะไรปิดไว้นู่นนั่นนี่ก็แนะนำกันไปนะคะแต่คนที่แซะก็แซะหนักมากๆด้วยความที่ว่าทุเรศหมดราคาอันนี้ก็ไม่เข้าใจว่ายังไงแต่ถ้าเต้นท่านี้หรือว่าการใส่ชุดแบบนี้มันก็เป็นชุดของหมอลำซิ่งหรือว่าลูกทุ่งอินดี้หลายๆคนที่เขาใส่อยู่แล้วบางคนเนี่ยค่ะกว่านี้ค่ะพี่น้องมันเป็นการแสดง ถ้าเรามอง คันเรามองโลกงามๆแหน่จักหน่อยก็ถือว่าเป็นศิลปะก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะมาขายในตรงนั้น คุณแม่แพรวพราวบอกตรงๆในซุมื้อนี้ยุคซุมื้อนี้ คุณแม่แพรวพราวนี่สามารถหยุดได้เลย ฉันไม่ทำก็ได้งาน ฉันไปเลี้ยงลูกอยู่กทมพู้นอยู่ปทุมธานี ไปหาเงินทางอื่น ขายของเพิ่นก็มีแบรนด์เพิ่นก็มี เพิ่นก็อยู่ได้แล้ว แต่ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดซุมื้อนี้ก็ญ้อนว่า ลูกน้องกี่ร้อยชีวิตสิเทกระจาดก็บ่ได้ เพิ่นก็เคยเว้าไว้อยู่ว่าเฮ็ดซุมื้อนี้ก็ญ้อนลูกน้องนำส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็หาเงินเจ้าของไปนำ แล้วคันบ่ให้แพรวพราวขึ้นไปแสดง บ่ให้แพรวพราวแต่งตัวหรือว่าอิหยังที่เป็นแพรวพราวน่ะ ก็จะเกิดดราม่าอีกว่า วงแพรวพราวไม่มีแพรวพราวใครจะอยากมาดู ใช่ไหม แล้วการแต่งตัวบางเทื่อแต่งงามๆคือหมอลำหมู่ก็ว่าเจ้าเป็นหมอลำซิ่งจะสิไปแต่งคือหมอลำหมู่เฮ็ดหยัง บางเทื่อแต่งวาไรตีก็ว่าสิโชว์สิขายหยังปานนั้น อันนี้ก็ชุดหมอลำซิ่งคักๆแน่ๆก็ยังไปว่าเพิ่น อ่า แต่ก็เข้าใจบางคนที่ไปโฟกัสในจุดๆนั้นก็บ่อยากเถียงในหม้องนี้คือกันนะคะก็แล้วแต่ผู้ใดสิวิพากษ์วิจารณ์กันไปก็อยากให้เสพข่าวอย่างมีสตินะคะ แล้วก็คนที่เสพข่าวก็อยากให้คอมเมนต์เบิ่งให้แยกแยะประเด็น สร้างเรื่องอดีตสามีก็แยกแยะไป สร้างเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็แยกแยะไป อย่าเอามารวมในเรื่องงาน หรือว่าถ้าไม่พอใจในเรื่องงานเรื่องท่าเต้นที่เป็นท่าที่คุณแม่แพรวพราวเต้นมาตั้งแต่สมัยไหนน่ะ ก็เลื่อนผ่านไปเลยไม่ต้องดูนี่คือตัดจบเคยบอกไว้หลายรอบแล้วบ่ว่าสิเป็นดราม่าของผู้ใดก็ตามแต่เรื่องการแต่งตัวการแสดงท่าทางต่างๆนานาศิลปินที่สาวเนยทำข่าวน่ะ เป็นสิบๆสาวเนยบอกตลอดว่าบ่มักเจ้าก็แค่เลื่อนผ่านส่ำนั้นอีหลีเจ้าอย่าสิไปแวะคอมเมนต์แวะคอมเมนต์เฮ็ดหยังบ่มักเจ้าก็เลื่อนไปเลยบล็อกแฮ่งดีนะคะบล็อกไปเลย ผู้ใดก็ตามที่เจ้าบ่มักเจ้าบล็อกไปเลยอย่าสิไปติดตามอย่าสิไปเสพข่าวของเพิ่นอ่าคันเห็นว่าเห็นหน้านี่เป็นยายแพรวพราวนี่เป็นคุณแม่แพรวพราวนี่เลื่อนผ่านโลดอย่าสะเบิ่งอย่าสะจอดเบิ่งอย่าสะเข้าไปอ่านคอมเมนต์อย่าสะอิหยังทั้งสิ้นนะคะนี่คือ ตัดจบปัญหาที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องไปมีคอมเมนต์ที่เสียหายให้กับคนอื่นนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้สำหรับประเด็นดราม่านะคะ คนโฟกัสผิดจุดอ่าคุณแม่แพรวพราวแสงทองค่ะ